วันนี้ขอนำข่าวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ เรื่องรถไฟความเร็วสูง ในอดีตเป็นที่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ในรัฐบาลพระท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีผู้หญิงคนแรกของประเทศไทย เสนอให้มีรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพมหานครไปหนองคาย สร้างด้วยเงิน2 ล้านล้านบาท แต่มีศาลรัฐธรรมนูญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคนหนึ่งครับ วินิจฉัยนอกสำนวนพูดอยู่บนบัลลังก์บอกว่า จะทำรถไฟความเร็วสูงเนี่ย ทำไมไม่ไปทำ หินลูกรังทั่วประเทศให้เป็นลาดยางก่อน ความคิดโง่เง่าเต่าตุนจริงๆครับ ป่านนี้หากมีการทำรถไฟความเร็วสูงต่อเนื่องกันมา ประเทศไทยก็มีรถไฟความเร็วสูงได้ใช้ไปแล้วครับไม่ได้อับอายขายหน้าที่สปป.ลาวเขามีรถไฟความเร็วสูงก่อน ครับวันนี้ มีข่าวดีมาบอกครับ รัฐบาลของคุณแพทองธารชินวัตร โดยกระทรวงคมนาคมบอกว่า ปี 2573 มาแน่ รถไฟความเร็วสูงวิ่งฉิวกรุงเทพหนองคาย ผ่านลาวถึงจีนอย่างแน่นอน กระทรวงคมนาคมเผยความคืบหน้าโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลจีน ในการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเพื่อเชื่อมโยงในภูมิภาคอาเซียนและจีน ช่วงเส้นทางจากกรุงเทพหนองคาย โดยระยะที่ 1 วงเล็บ จากกรุงเทพถึงนครราชสีมามีความคืบหน้าโดยรวม 35.75% ส่วนระยะที่ 2 ช่วงนครราชสีมาหนองคาย ปัจจุบันออกแบบเสร็จแล้วอยู่ระหว่างการเสนอคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพิจารณารายงาน EIA คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในต้นปีในปี 2573 นอกจากนี้ยังเผยถึงความคืบหน้าแผนการ เชื่อมต่อทางรถไฟช่วงหนองคายเวียงจันทร์อาทิโครงการรถไฟทางคู่ขอนแก่นหนองคายคาดว่าจะเปิดให้บริการในปี 2570 และการเชื่อมต่อเส้นทางข้ามแดนระหว่างท่านาแล้งเวียงจันทร์ ไปถึงบ้านคำสวัสดซึ่งปัจจุบัน ได้ทำเสร็จแล้วนะครับสร้างเสร็จแล้วและเปิดบริการ เรียบร้อยไปแล้วคาดว่าโครงการดังกล่าวจะช่วยขยายโครงการทางเศรษฐกิจ ของประเทศไทยเชื่อมโยงการค้าและการลงทุน กับตลาดในภูมิภาครวมถึงตลาดโลก พร้อมผลักดันประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการคมนาคม ของ เป็นศูนย์กลางการคมนาคม ในของภูมิภาคนี้ด้วยเป็นโลจิสติกฮับนะครับต่อไป นี่เป็นข่าวดีจริงๆปี 2573 เป็นการผลักดันด้วยความจริงใจในการมองการคมนาคมจากจีน จากภูมิภาคอาเซียนทั้งหมดเชื่อมโยงกัน กิจการต่างๆ การลงทุนการคมนาคมแถบนี้ก็จะมีความเจริญครับ นี่แหละระบอบประชาธิปไตย การรัฐประหารโค่นล้มคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรทำให้โครงการดีๆรถไฟความเร็วสูงล่าช้าไปอย่างที่ไม่น่าให้อภัยครับ แต่ก็ยังมีข่าวดีปี 2573 รัฐบาลแพทองธารจะผลักดันให้มีรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคายเวียงจันทร์และไปถึงจีนอย่างแน่นอนครับ